สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะปุ๋ยจะพามาชม Toyota Alphard Z40 กันนะคะ ว่าคันนี้นะคะได้ติดอะไรบ้างนะคะ ดูจากภายนอกเลยค่ะ เราก็มีติด กันสาดนะคะ ตัวนี้ก็คือตัวเป็นกันสาดนะคะ ถ้าดูแบบนี้ก็คือแบบจะไม่เห็นเนาะ นี้นะคะ ประมาณนี้ค่ะ ภายในเราจะติดตัวกาบบันไดทั้งหมด 10 ชิ้นนะคะ กาบบันไดเป็นแสงแบบนี้เลยค่ะ เราจะได้อะไรใน Alphard 40 บ้าง ก็คือเบาะ ตรงนี้นะคะ สามารถปรับเป็นเบาะอุ่นเบาะเย็นได้เลยค่ะ เป็นเบาะอุ่นเบาะเย็นได้เลยค่ะ พิเศษสุดนะคะ คู่หน้าก็มีให้ปรับมาเป็นเบาะอุ่นเบาะเย็นนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นกระจกเราสามารถมองด้านหลังได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะเราสามารถเห็นเป็นเซ็นเซอร์เรือนไมล์ได้เลยนะคะ แถมมาให้แบบจุๆกันเลยทีเดียวค่ะ ก็คือชุดจอนะคะสำหรับคุณลูกค้าท่านใดอยากเป็นชุดจอไทยนะคะ ทางศูนย์ก็มีติดตั้งให้นะคะ เป็นหลังคามูนรูฟนะคะ มูนรูฟเป็นหลังคาแก้วนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็คือออปชั่นเต็มกันเลยทีเดียวค่ะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ ที่ ลูกค้าไม่อยากได้เป็นชุดแต่งนะคะ ก็ประมาณนี้เลยค่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น ยางสแปร์นะคะสำหรับคุณลูกค้าสายเดินทางนะคะ ไว้กรณีฉุกเฉินนะคะ คุณลูกค้าอยากได้ออปชั่นแบบไหนนะคะ สามารถทักมาปรึกษาเงื่อนไขรายละเอียดได้เลยค่ะ เรามีราคารถตั้งแต่ 4,250,000 บาทนะคะ อยู่ที่ออปชั่นที่คุณลูกค้าเลือกกันนะคะ ก็คือปุ๋ยจะพามาดูรถ ให้แบบ ยั่วยั่วคุณลูกค้าแค่นี้ก่อนนะคะ ยั่วไว้ก่อนอยากได้แบบไหนทักมานะคะ อยากได้แบบไหนทักมาปรึกษากันได้เลยค่ะ ยินดีให้คำปรึกษาคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ รับรองว่าได้คำตอบที่ตรงๆแน่นอนค่ะ คุณลูกค้าเรา ให้คำตอบคุณลูกค้ากันแบบตรงๆชัดเจนนะคะ ก็คือสามารถปรึกษาได้เลยค่ะ ยินดีมากๆค่ะ ปุ๋ยอยากให้คุณลูกค้าชาวใต้บ้านเรานะคะ ซื้อกับเราที่นี่นะคะ เพราะเรามีบริการ ศูนย์บริการที่นี่ ศูนย์สีและตัวถังเรามีบริการครบวงจรที่นี่นะคะ คุณลูกค้าอย่าลืมนึกถึงเรานะคะ The Luxury Supercar หาดใหญ่ค่ะ บ๊ายบาย